สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่สามสิบสองนะครับผมตรงด้านล่างนี้เลยนะครับ อี พี นี้มีทั้งหมดสามสิบสองรายการด้วยกันนะครับผมหลังจากที่จดหมายเลของค์พระที่พี่ๆถูกใจแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับพี่ๆจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมมีมาแบ่งปันให้พี่ๆสามสิบสองรายการด้วยกันนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับผมสามร้อยบาทนะครับถึงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับผมสำหรับวันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับถ้าใดถูกใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นพระผงของขวัญนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมพระผงของขวัญหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมเป็นพระผงของขวัญนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผม หมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมชุดสององค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปันพร้อมกันเลยนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมาครับผมเป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับผมในชุดนี้นะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมทุกรายการนะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดนะครับถัดมาเป็นหมายเลขที่สองนะครับผมในรายการนี้ก็จะเป็นชุดกรรมการนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับในนี้ก็จะมีเป็นล็อกเก็ตนะครับผมแล้วก็จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆสององค์นี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้เป็นล็อกเก็ตนะครับผมในรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขที่สองใน อี พี นี้นะครับผม ถัดมาครับผมจะเป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับก็จะเป็นสมเด็จนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นพระศิวลีนะครับ นี่เลยครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังเป็นพระศิวลีแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามครับ รายการนี้นะครับผมเป็นองค์ที่สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับพี่ๆชุดนี้นะครับผมชุดกรรมการนะครับหลวงพ่อกวยชุตินาธโรนะครับห้าร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ ปลดหนี้นะครับพี่ๆหลังยันนะนะครับผมองค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สามครับราคาแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคา สามร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะนะครับพี่ๆหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมหลังยันนะแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับ เป็นองค์ที่สามใน อี พี นี้แล้วนะครับพี่ๆถัดมาครับผมเป็นองค์ที่สี่นะครับอันนี้จะเป็น ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์กระหนกข้างนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้ก็สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับองค์ที่สี่นี้นะครับผมปิดตาพิมพ์กระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับผมสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ อันนี้ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้ฝังตะกรุดสองดอกตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ สำหรับนะครับผมพระปิดตานะครับผมกระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ห้านะครับผมวันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอันนี้เจ้าของเดิมแกเก็บไว้แบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมเป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมราคาแบ่งปันสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับผมหมายเลขที่ห้าใน อี พี นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับราคาแบ่งปันเท่ากันนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผม นี่นะครับ เป็นวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ๆลองดูผิวกันได้นะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมหมายเลขที่หกนะครับ ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หกใน อี พี นี้แล้วนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ปกโพนะครับพี่ๆหลวงปู่เป็นวัดระฆังนะครับพี่ๆพิมพ์ปกโพนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับผมก็ราคาแบ่งปันนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับนี่นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมพระทุกองค์นะครับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมอยากให้พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจกันก่อนนะครับ นี่นะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่เจ็ดใน อี พี นี้แล้วนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นพระกริ่งนะครับผม หลังตัวนะพิมพ์กลางนะครับปีสองห้าสามหกวัดสุทัศน์นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับ นี่นะครับผมพระกริ่งนะครับผม หลังตัวหน้าพิมพ์กลางนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ วัดสุทัศน์ปีสองห้าสามหกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผม นี่นะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆใต้ฐานนะครับผมเป็นฐานทองแดงนะครับผมนี่นะครับสวยงดงามครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมาครับผมเป็นพระกริ่งหลวงปู่ดูนะครับผมพระพรหมปัญโยนะครับปีสองห้าสองสองนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับองค์นี้ก็สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม พระกริ่งนะครับผมพระพรหมปัญโยหรือว่าหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นหมายเลขที่สิบเอ่อหมายเลขที่เก้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พระกริ่งพระพรหมปัญโยนะครับผมปีสองห้าสองสองนะครับวัดสระแกนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมใต้ฐานจะเป็นนี่นะครับก้นทองแดงนะครับพี่ๆสำหรับพระกริ่งนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับ รายการที่เก้าใน อี พี นี้แล้วนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเหนือพรหมนะครับหลวงปู่ดูนะครับผมวัดสระแกนะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับหมายเลขที่สิบนี้สามร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับพระสมเด็จเหนือพรหมนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผม ท่านใดชอบใจนะครับลองสอบถามเข้ามากันก่อนได้นะครับมีรูปภาพเพิ่มเติมให้รับชมนะครับผม พี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่าถูกใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้ครับหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบใน อี พี นี้แล้วนะครับผม พระสมเด็จเหนือพรหมนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับหมายเลขที่สิบนะครับสามร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับแหวนนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับปีสองห้าสองหนึ่งนะครับพี่ๆแหวนวงนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับนะครับผมแหวนนะครับหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมในราคาสามร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับแหวนนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหนึ่งนะครับผม อันนี้จะเป็นใต้หัวแหวนนะครับผมจะมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามครับพี่ๆสำหรับแหวนนี้นะครับผมวงนี้น่าจะไซส์น่าจะห้าสิบสองนะครับผมห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับพี่ๆถ้าได้สนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับถัดมาครับหมายเลขที่สิบสองครับอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับผมฝังตะกรุดรอบองค์พระแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสองนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับผม ฝังตะกรุดนะครับผมเก้าดอกรอบองค์พระเลยนะครับผมนี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ รายการที่สิบสองใน อี พี นี้แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ หลังด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีแบบนี้นะครับผม อักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับ หลังยันตรีนะครับผมสวยงดงามนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขถัดมาเป็นพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่สิบสามนะครับ องค์นี้นะครับผมพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะครับสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม เป็นพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรายการที่สิบสามนี้นะครับผมสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นพระศิวลีหลังยันนะนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้ครับผมสามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาปู่ไข่นะครับหมายเลขที่สิบสี่ครับองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับพี่ๆปิดตาปู่ไข่นะครับ ปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่ๆสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมอันนี้เป็นหลวงหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆเป็นปิดตาปู่ไข่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผม สามร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันชลบุรีนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้ก็สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมนี่นะครับ เป็นพิมพ์หลังแบบนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆหนึ่งนะครับ สามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม รายการที่สิบห้าใน อี พี นี้แล้วนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมจะเป็นพระสังกัจจายนะครับผมพิมพ์พุงป่องนะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมพุทธโชตินะครับผมอันนี้ออกที่กรุวัดขวางนะครับพี่ๆปีสองห้าสองสามนะครับผมนี่นะครับเป็นพระสังกัจจายพิมพ์พุงป่องนะครับผมหมายเลขที่สิบหกองค์นี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผม อี พี นี้นะครับผมราคาแบ่งปันทุกรายการเลยนะครับพี่ๆตั้งแต่สามร้อยบาทนะครับผมถึงห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ใต้ฐานจะมีโค้ดตอกไปด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับกรุวัดขวางนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปิดตาพ่อคูณนะครับ องค์นี้สามร้อยบาทนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ อันนี้น่าผมไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อคูณหรือเปล่านะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมพอดีว่าผมไม่ทราบที่นะครับผมองค์นี้นะครับ หลวงปู่แย้มนะครับผมน่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่แย้มนะครับ นี่นะครับ สามร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมลอยองค์นะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อกวยนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผม นี่นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อกลวยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ตอกโคนตรงด้านหลังแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถัดมาครับผมเป็นล็อกเก็ตนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ รายการนี้ก็สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆล็อกเก็ตปู่ทิมนะครับผมอิสริโกนะครับ นี่นะครับผมสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ท่านใดสนใจหลากหลายรายการนะครับผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมสามร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับผมปีสองห้าหนึ่งหกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ อี พี นี้มีทั้งหมดสามสิบสองรายการนะครับพี่ๆนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมเก่าๆเดิมๆนะครับถัดมาครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้ก็สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับผม นี่นะครับลองดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับ สามร้อยบาทนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับพี่ๆจะกี่องค์ผมก็ส่งให้ฟรีนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยเดิมนะครับผมพระสมเด็จองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ถัดมาครับผมเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับพี่ๆเอานี้อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะครับผมสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ปิดตาพ่อแก้วนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมเป็นหลังแบบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับ เอ่อจตุรพิธพรชัยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นเหรียญมงคลบพิตรศรีอยุธยานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับ องค์นี้สามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เหรียญประติมากรนะครับผม มงคลบพิตรศรีอยุธยานะครับผม สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้ครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับ ถัดมาครับผมเป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับองค์นี้ก็สามร้อยบาทนะครับพี่ๆหนึ่งนะครับสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับ นี่นะครับสำหรับเหรียญนะครับผมเสมาแปดรอบนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบสี่องค์นี้นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับพี่ๆนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดทุ่งดอกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ ขนาดองค์พระนะครับผมจะเท่ากับหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังหนังสือเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สำหรับพระหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดทุ่งดอกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบห้าใน อี พี นี้แล้วนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้นะครับห้าร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหกครับเหรียญปู่แพ้วป่าวโรนะครับผม นี่นะครับ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม สำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับผมป่าวโรนะครับผมฉลองกุฏินะครับอนุสรณ์อายุนะครับผมเก้าสิบแปดปีนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบหกแล้วนะครับ นี่นะครับผม ลาภผลพูนทวีนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆวัดรังหมันนะครับผมอำเภอกำแพงแสนนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมาครับผมเป็นเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญใบขี้เหล็กนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะครับผม อันนี้ออกที่วัดกำแพงแสนปีสี่เจ็ดนะครับสองห้าสี่เจ็ดนะครับผมรุ่นพิเศษแปดสิบสองปีนะครับผม วัดกำแพงแสนนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ ถัดมาครับผมเป็นปิดตาพังพการนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆปิดตาพังพการองค์นี้นะครับผม ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมปิดตาวัดเขาอ้อนะครับหรือว่าปิดตาพังพการนั่นเองนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบแปดนะครับผม ถัดมาครับเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับพี่ๆเหรียญหยดน้ำนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปู่ทิมอิสริโกนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเก้าองค์นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ นี่นะครับผม รายการที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ ถัดมาครับผมเป็นปิดตายันยุ่งนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับผมเนี่ยนะครับ ปิดตาอุตโมนะครับ องค์นี้นะครับผม ห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ พี่ๆห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมมหาอุตโมนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นปิดตานะครับผมพ่อแก้วนะครับ เนื้อเปียกทองนะครับ องค์นี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาพ่อแก้วนะครับผมเนื้อเปียกทองนะครับ นี่นะครับผม หลังแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม มีรอยจานด้วยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ สามสิบเอ็ด นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ถัดมาครับเป็นเหรียญอาจารย์โง่กิมโคยนะครับผมหรือว่าอาแปะลงสีรุ่นแรกวัดศาลเจ้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ สามสิบสอง แล้วนะครับ รายการนี้ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับ หรือว่าสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ เป็นเหรียญฉลองอายุครบนะครับ เจ็ดสิบเก้า ปีนะครับผมปี สองห้าหนึ่งเก้า นะครับผมอาจารย์โง่กิมโคยนะครับ หรือว่าอาแปะลงสีนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่ สามสิบสอง แล้วนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับ ไลน์แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการเลยนะครับท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับผมเริ่มต้นนะครับผมราคาสามร้อยบาทนะครับผม ห้าถึงห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆไม่มีเกินนี้อย่างแน่นอนนะครับจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกบ้านเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ